สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอเพราะเธอคือสิ่งที่เล็ก
นี่น้องเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่าเนาะยูริออก
จ้า
หาอะไรกินกันดีกว่า หิวแย่ละ
ว่าแต่ว่าปิดเทอมเนี้ยเธอจะไปเที่ยวไหนเหรอ
โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เว้นที่ต่างประเทศหรอกให้ฉันเรียนต่ออีกอะ
ก็ดีนี่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจะได้ความรู้และเธอกลับมาจะได้พัฒนาประเทศไง
โอ้ยเธอนี่คิดดีไปซะทุกเรื่องเลยนะโม เออแล้วจ้ะแล้วปิดเทอมนี้เธอจะไปไหนหรอ
ฉันน่ะเหรอแต่ว่าจะกลับต่างจังหวัดเดี๋ยวคุณยายน่ะจะสอนฉันทำขนมจ้ะ
อุ๊ยน่าสนจังเลยอ่ะดีกว่าไปต่างประเทศอีกน่าเบื่อน่าเบื่อ
ว่างๆก็ไปทำด้วยกัน
เป็นไงจะมาเซปิดเทอมนี้จะไปเที่ยวไหนกันหรอจะถามให้เสียเวลาทำไมล่ะจ๊ะโมนาหน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะก็ไปได้แค่บ้านนอกเท่านั้นแหละไม่มีทางได้ไปโกอินเตอร์พวกเราหรอกจริงหรือเปล่าล่ะ
ช่างมันเถอะเนาะ
เสียงนกเสียงกาน่ะหากินกันดีกว่า อีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้บ้า เดินเล่นดีกว่า อ้าวกับป้ามาเล่นเหมือนกันเหรอครับค่ะพี่ชอนสวัสดีค่ะ เออพี่ชอนคะ คือว่ากำมันต้องไปเรียนต่างประเทศนะคะ
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะกำมันต้องไปเรียนพรุ่งนี้แล้วแต่กำปั้นไปเรียนแค่สี่ปีเท่านั้นค่ะพี่ชนคะ สัญญากับกำปั้นหน่อยได้ไหมคะว่าระหว่างที่กำปั้นไปเรียนเนี่ยพี่ชนห้ามไปแอบรู้ผู้หญิงคนอื่น
ได้สิพี่สัญญา
ขอบคุณค่ะสัญญานะ ขอบคุณค่ะโอ้ยเซ็ง เอ๊ะพี่ชนนี่นาเสร็จยูริแน่อย่างนี้ พี่ชนค่ะไปทานอาหารกับยูรินะคะ
ไม่อะพี่หิว
พี่ชนคะไหนๆกับป้าก็อยู่แล้วอ่ะพี่จะสนใจยูริอะไรกันไปนักหนาคะทานข้าวกับยูรินะยูริหิวจนแทบจะหลุดร่องรอยไปไกลแล้วค่ะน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 ะ
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พี่ชนคะ
อุ้ยตายแล้วยูริทำไมถึงจะต้องกลัวผู้ชายแบบนี้ล่ะมันไม่งามเลยนะเธอจะต้องรักนวลสงวนตัวปล่อยได้แล้ว
นี่เธอมีสิทธิ์มาว่าเพื่อนฉันแบบนี้
ก็ฉันพูดความจริงนี่นามันไม่งามจริงๆเพราะว่าชื่อสถาบันโรงเรียนน่ะมันจะสอบไปถึงเรื่องนิสัยด้วยนะได้แล้ว ที่แบบกันนั้นแหละ
พี่ชอนพี่ชอนพี่ชอนนะ นางน้ำโมตัวดีแกนี่มันของเข้าเรื่องจริงเลยนะไม่ใช่ของฉันทำไมนะ
ก็ฉันหวังดีนี่
เนี่ยเราหวังดีกับฉันนะฮะพี่ชอนเขาเดินหนีฉันไปแล้วอ่ะ
ก็ฉันหวังดีกับเธอจริงๆ แล้วมาปากอยู่ตรงไหน เธอไม่ได้เป็นเพื่อนฉันเธอมาตักใจฉันไม่ได้ เพื่อนฉันก็คือโมนาไม่ใช่เธอ เพราะฉะนั้นเธออย่ามายุ่งกับฉันอีกเข้าใจไหม ยูริทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ ก็เธอไม่ใช่ฉันนี่จะพูดอย่างนี้เธอได้ทำไม ขวางกระตา เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะ ขนมที่ดิฉันทำให้เมื่อวานน่ะอร่อยกันไหม
อร่อยจ้ะ
ดีใจจังเลยนะที่พวกเธออร่อยกัน งั้นถ้าว่างๆนะคะ ก็ขอเชิญไปที่ร้านกันบ้างนะคะ เพราะว่าคุณยายกำลังทำธุรกิจอยู่ และฉันเนี่ยก็จะถ่ายทอดธุรกิจของคุณยายด้วยนะคะ
จ้ะ
เอ๊ะว่าแต่ว่า เธอเนี่ยทำอาชีพอะไรกันเหรอจ๊ะ
เป็นแอร์จ้ะ
แอร์โฮสเตสเหรอจ๊ะ
เปล่าช่างซ่อมแอร์
ช่างซ่อมแอร์
ล้อเล่น
ล้อเล่น อ้าวพี่โซน คุณเป็นใครอ่ะจำกำปั้นได้ไหมคะ อ้าวกำปั้น
บันทึก เดี๋ยวนี้
พี่โซนคะโอ๊ยโซยูริด้วยเพราะมันรังแกยูริยูริไม่ยอม
ดราม่ามากๆเลยอ่ะ
หยุดได้แล้วทะเลาะกันทำไมเนี่ย
โอ๊ย
บ้านเป็นอะไรบ้างไหม พี่โซนค่ะยูริไม่ไหวแล้วช่วยพายูริไปทำแผลทีค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวฉันช่วยนะ
อย่ามายุ่งกับฉันไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
หยุดก่อน นี่พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมต้องทะเลาะกัน รู้ไหมที่เธอทะเลาะกันแบบเนี้ยมันดูไม่ดีเลยอ่ะ โตกันแล้วนะไม่ใช่เด็กๆอ่ะทำไมต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะ
แล้วทำไมพวกเธอต้องมาสั่งสอนฉันแบบนี้ด้วยคะ
ฉันไม่ได้สั่งสอนฉันพูดตามความเป็นจริงอ่ะ
มันเป็นจริงตรงไหนไอ้พวกเนี้ยมันมาจับมือพี่ชายฉันก่อนทำไมล่ะ
แล้วทำไมเธอต้องไปตบพวกเขาก่อนอ่ะทั้งที่เธออ่ะไม่ควรทำแบบนี้
มันเป็นเรื่องของฉันฉันไม่ตบหน้าเธอซะหน่อยแน่
นั่นแหละแต่มันก็ไม่งามนะเธอเป็นผู้หญิง และเป็นผู้หญิงเหมือนกันทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
หรอ
จำได้ไหมอ่ะจำได้สิคะ ตอนนี้เนี่ยตอนดึกแล้วนะทำงานกันนะ ค่ะ
될 테니까
เฮ้ยอย่าถ่ายติดผมข้างหลังพี่ชมนะตลก การน่ารักว่ะ
ก็บอกว่าอย่าแต่งรองเท้าทางลูกไม้มันอะลูกไม้มันเยอะเหลือเกิน โอ้ยมึงไม่เคยแต่งหน้าให้กูปะเนี่ย เดี๋ยวเขาแต่งให้มันเอง
อันไว้น่ารักอ่ะ
ไม่ต้องตัดแล้วหน้าดีแล้ว
พี่ชมต้องแต่ง
อำนวยยืนหน่อย
เฮ้ยพี่ชมทำ
อำนวยยืนหน่อยอำนวยอำนวย ยืนหน่อย ยืน
ปากปากอุ้ย
นั่งไม่ก็ปากอย่างเดียวพี่โบ้ทำต้องกันนะเนี่ย
แหนม
อย่าบอกว่าสตาร์เขาเอียง
อุ้ยเหม็น
โอ้ยเขาต้องคอยฝึก
พอแล้ว
ยีของอ่ะพระเอก
ขอ
เฮ้ยขอขอขอเอ้ยเลยออกมาหน่อยไหมมันไม่เห็นมันไม่แจ่มอ่ะ
ม่วงเลยอะอะไรไม่
อะไรม่วงเลย
เฮ้ยไอ้นี่หนูไม่เฮ้ยกระจกเลยออกมายังไง
พอแล้วนะคะแล้ว
เลยออกมายังไงเลยออกมายังไงไอ้นี่อีกแล้ว
มันยังซีดอยู่
ซี่ซี่เหรอนี่ซี่ของหัว
ยอมลงทุนเขียนที่จริง
อุ้ยไอ้นี่เราไม่แต่ง
เอาแดงไม่มาแล้วเอาเนี่ยมันสวย กูเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
อยากให้กูหมดแล้วแหละ
แก
หมดแล้ว
จะสี่โมงแล้ว
โอเคไปพอ
รอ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 
กระจก
รอนางเอกรอนางเอกต้องแต่งนาน
เขาอยู่ไหนเอกและเพื่อนนางเอก
นางเอกต้องแต่งนาน
โอ้กระจกแตกค่ะ
ก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน